สวัสดีค่ะเพื่อนๆฮัลโหลวันนี้วันนี้วันพ่อแห่งชาตินะคะ ช่องเดมี่นะคะ ก็จะร้องเพลงให้ที่ว่าวันพ่อแห่งชาติอย่างนี้นะคะ ก็หนังโชคเชยนั้นก็คือเป็นไปไม่ได้ค่ะ ก็จะเป็นไปด้านวันดูวันพ่อแห่งชาติจะเป็นยังไงบ้างวันนี้ ก็จากนั้นด้วยเป็นยังไงไปดูสำคัญที่ของเราไปดูกันเลย
จะกี่พศ พ่อก็ยังเป็นหนึ่ง ทุกห่วงคำนึงพ่อคือพระเอกในใจ ภาพพ่องดงามตั้งแต่ลูกจำความได้ ไม่มีผู้ชายคนไหน ที่รักลูกได้เหมือนพ่อ เหนื่อยไม่เคยท้อ ขอให้ครอบครัวอุ่น เป็นหลังคาบุญคุ้มใจปลอดภัยเพียงพอ รักมากทุกวันถึงแม้ไม่เคยบอกพ่อ ในใจลูกคนนี้น้องบูชาพ่อทุกเส้นทาง อยากบอกดังๆว่าลูกคนนี้รักพ่อ อยากจะขอร้องเพลงให้พ่อฟัง อยากบอกดังๆว่าลูกคนนี้รักพ่อ อยากจะขอร้องเพลงให้พ่อฟัง เหนื่อยมามากนัก ลูกอยากเห็นพ่อพักบ้าง สิ่งที่พ่อหวัง ปล่ วางให้ลูกสานต่อ จะกี่พอสอ พ่อก็ยังเป็นหนึ่ง กี่ความคิดถึง กี่รักตอบแทนไม่พอ เทิดเหนือดวงใจ คือชายที่ชื่อว่าพ่อ พระเอกรูปหล่อในใจของลูกตลอดกาล อยากบอกดังๆว่าลูกคนนี้รักพ่อ อยากจะขอร้องเพลงให้พ่อฟัง อยากบอกดังๆว่าลูกคนนี้รักพ่อ อยากจะขอร้องเพลงให้พ่อฟัง เหนื่อยมามากนัก ลูกอยากเห็นพ่อพักบ้าง สิ่งที่พ่อหวังปล่อยวางให้ลูกสานต่อ จะกี่พอสอ พ่อก็ยังเป็นหนึ่ง กี่ความคิดถึง กี่รักตอบแทนไม่พอ เทิดเหนือดวงใจ คือชายที่ชื่อว่าพ่อ พระเอกรูปหล่อในใจของลูกตลอดกาล พระเอกรูปหล่อในใจของลูกตลอดกาล
เป็น เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนวันนี้สำหรับวันพ่อแห่งชาติของเราวันนี้นะคะ ก็จะวันพ่อแห่งชาติวันที่ห้าธันวาคมเดือนนี้วันนี้ด้วยนะคะ ปีนี้ก็แต่ว่าเรามีอะไรบ้างคะก็สถานที่ที่ไหนนะคะว่าจะไปเที่ยวจะไปต่างจังหวัดอะไรก็ว่าค่ะเที่ยวเทิงอะไรห้างก็ว่าด้วยค่ะ สลับไปขนาดแล้วนะคะ ไว้เท่านี้นะคะ วันนี้ก็จะลาคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด subscribe นะคะ ช่องจีมีนะคะ ก็ข้อวันพ่อนะคะ ก็แบบเห็นความเห็นด้วยนะคะ ให้ทำเป็นระเบียบความเหมาะสมด้วยค่ะ ก็ให้ถามด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบาย